อานาปานสตินั้น มีอานิสงส์ใหญ่ มีอานิสงส์เป็นอเนกประการ เช่นแก้อกุศลได้ แก้กรรมได้ และที่สุด คือการเจริญอานาปานสตินี้นำไปสู่การบรรลุธรรมได้ อานิสงส์สูงสุดแห่งอานาปานสติสองประการ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญ กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุไปแล้วสู่ป่า หรือโคนไม้ หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้น มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับอยู่ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับอยู่ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติ อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผลอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้คือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือว่าถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผลอานิสงส์7ประการ ย่อมเป็นสิ่งที่หวังได้ ผลอานิสงส์7ประการ เป็นอย่างไรเล่า ผลอานิสงส์7ประการคือ 1. การบรรลุอรหัตผลทันทีในปัจจุบันนี้ 2. ถ้าไม่เช่นนั้น ย่อมบรรลุอรหัตผลในกาลแห่งมรณะ 3. ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคิยะสัญโยชน์ห้า ย่อมเป็นอันตราปรินิพพายิ คือผู้จะปรินิพพานในระหว่างอายุยังไม่ถึงกึ่ง 4. ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคิยะสัญโยชน์ห้า ย่อมเป็นอุปหัจจะปรินิพพายี คือผู้จะปรินิพพานเมื่อใกล้จะสิ้นอายุ 5. ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคิยะสัญโยชน์ห้า ย่อมเป็นอสังขารปรินิพพายี ผู้จะปรินิพพานโดยไม่ต้องใช้ความเพียรมากนัก 6. ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคิยะสัญโยชน์ห้า ย่อมเป็นสสังขารปรินิพพายี ผู้จะปรินิพพานโดยต้องใช้ความเพียรมาก 7. ถ้าไม่เช่นนั้น เพราะสิ้นโอรัมภาคิยะสัญโยชน์ห้า ย่อมเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ผู้มีกระแสในเบื้องบนไปสู่อกนิฏฐภพ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ผลอานิสงส์7ประการเหล่านี้ ย่อมหวังได้ดังนี้